เพิ่นยังบ่ให้กูอยู่นี่ บัดนี้เพิ่นว่า
ให้ถอดออกก็ได้
เสียค่าโอนให้ แต่บัดนี้เขาจะว่า ถ้ายังไง
ฮะ ข้างนี้
200,000 จะให้กูเสีย
เห็นบ่
มันก็ต้องกระสาม
เห็นแต่ว่าเป็นพวกมั่ว
แสบตาบ่เวลาเบิ่งข้างนอก
มันก็แสบเนาะ คันถอดแว่นตา ก็เห็นมันก็เห็นว่าเป็นคนดีๆ ทางเทิงมันส่องมันบ่ส่อง มันเหลียวเป็นทางเทิงบ่ทันเห็น ตากูว่า
เคยใส่แว่นใสหรือเปล่า แว่นใส
มันสิกันแดดบ่ได้
ใสๆ ใส่แต่อยู่ในฮ่มนั่นแหละ ซื้อแว่นใสมาให้ ลองมือ
เพิ่นรู้ว่าแว่น เพิ่นว่าแว่นดำ แม่นแว่นใส
อันนี้ใสเลยเด้อนี่
นี่ก็นวลใส่แว่นใสเลยว่าเดี๋ยวนี้ ยามคืนก็ใส่แว่นใสเลยว่าซั่น
กันลมบ่ซื่อนี่ ยามใส่แดดไปใส่แว่นดำ
คนบ่เคยใส่แว่นตาเนาะ มันก็ส่ำเก่าแล้วนี่ ส่ำบ่เห็น ส่ำบ่ใส่ล่ะ
กันลมบ่ซื่อ ยามอยู่นำจั่งซี้ ใส่กันลมบ่ซื่อ
ข้อยก็หยิบจะไปซื้อนี่ แว่นตายัน จากมามันหนัก สองอันก็นั่น อันหนึ่งอยู่ในถุงใหญ่ อันนี้เอามาได้น่ะ
เนี่ย
มันหัก ได้ซื้อกาวมาติด ยามคืนกูใส่แดงๆ ว่า
บ่ใส่ก็ได้กลางคืน
ไว้มันบ่จะ
ฮะ
ยามกูเบิ่งโทรทัศน์เด้
ยามเบิ่งโทรทัศน์ก็ใส่อยู่แล้วแว่นดำ
แว่นแดง
ยามอยู่บ้านใส่แว่นใสก็ได้ดอก บ่ได้ออกแดดออกหยัง เบิ่งโทรทัศน์ใส่แว่น
ตามันเห็นเรา หึ เห็นเรา ฮะ